อุ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่ค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใคร ใครใคร
มาขนของมาขนผัก
ใคร ใคร
จะเป็นอะไร
ใครเนี่ย โอ้โห เจอเบ๊ะแล้ววินาทีเจอเบ๊ะ โอ้โห พี่น้อง โอ
รอง้เท้าเธอนี่
กากกากเลยกากกากเลย กากกากเลย เออกากกากโอ้โหดีใจใหญ่เลยดีใจใหญ่เลย
รับของเบ้เลยเหรอฮะเบ้หิ้วหนักไปช่วยของไปช่วยหิ้วของเบ้เลย
โอ้โห โอ้ ย ช่วยขนของเบ๊ะหน่อยช่วยขนของเบ๊ะหน่อยเร็ว
โอ้ ช่วยช่วยโอ้ไป
เอ
ช่วย้โอ้
ย
เอาผักเราลงมาช่วยก่อน
อ่ะเดี๋ยว ขนของแล้วพี่น้อง อ่ะขนของแล้วมาถึงแล้วนะคะทุกคน
เฮ้ยลุงซื้ออะไรมาฝากวะเดี๋ยว ลุงก็มีของฝากเนี่ยเขาต้องชอบไปแน่เลย
มาเร็วมาขนอยู่ตรงนี้
ข้างหลังข้างหลัง
อยู่ตรงนี้นี่ ตรงนี้เยอะเลย
ว้า
มาเร็วมาเร็วนี่
อันนี้ไม่ต้องไปนะลูกนะอันนี้ของป้าแอน
ไหน ฝากมันอ่ะ
อ่ะอันนี้มินน้อยแบกไปลูกมินน้อยแบก อันนี้ไปครัวลูก
ไม่ไหว
เอ
ไม่ไหว
อเอาแบกเลย
ไม่ได้แล้วลูกปัด
แม่ลงมาเดี๋ยว
ปัดให้มัน
ทางนี้ทางนี้ย่าตรงนี้
มามามา
เนี่ยกินเนี่ยกินเหลือเล่น
เอาลงให้หมด
ของหนักของหนักของหนัก
อ่ะลูกปั้นก็ซื้อไม่ใช่ว่าอันปิ้ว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 น่ะไปเฮียหรอบ่
ของหนักของหนักของหนัก
ถ้าเป็นคนซื้อไปเลยค่ะ อันนี้ปั้น พวกสามพวกที่เลยวัวเนี่ย
เยอะยังไม่หมดเด้อเจ้ย
ฮะ
อยู่ทางโค้งโค้งออกมา
เยอะยังไม่หมดนะ เยอะยังไม่หมดเยอะมากเยอะมาก
นะเยอะมากเยอะมากทุกคน
อย่าเพิ่งไปนะเยอะจริงๆนะอันนี้ของ
อันนี้ก็ซื้อเหรอ ข้าวเกรียบ
FC ฝากป้าแตนไง
จ้า
อ่ะ ครกเดี๋ยวมีครกอีกเด้อ
จ้า
อย่าเพิ่งไปนะมีอีกเยอะเลย
เดี๋ยวก็มาใหม่
ไป
มิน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  เจ๊ทำไมเราตั้งไกลจังเลยทำไมเราไม่ตั้งนี่
อัน นี้ของขวัญ อันนี้น่าจะเป็นข้าวต้ม
เฮ้ย
มินดูเรื่องผมลุงสิ
เยอะมากเลย เอาเฮ้ยคนช่วยหน่อยสิเฮ้ย
ของแม่พีเนาะ อันนี้ของแม่พีใช่ไหม
มาขนของช่วยหน่อยสิเนี่ย ของใครพี่แอนเหรอ
เอาเองไว้ตรงนั้นเหรอป้า
ของแอน เอาครบหรือยัง
เอาลงหมดแล้วใช่ไหมนี่หมดหรือยังอันนี้ของ
ยัง นั่นคืออะไรข้างในน่ะนกน้ำหรืออะไร
ยังไม่หมด
มาคนเราให้หมด
แม่พีถุงตรงนี้พี่ถือไปบอก
คนเราให้โล่ง
ถุงอะไร
ถุงผักตรงนี้
ไม่จะไปเอาของต่อปานที่ข้างๆฉัน
เหรอ อันนี้เดี๋ยว
ของนี่ก็ลูกนี่ไงถุงผักอะไรล่ะ
อันนี้ พี่แอนอันนี้ของแอนอันนี้ของแอนนะของแอนไว้ตรงนั้น
เอาแคบหมูลงไปเลยเอา
ของแอนตรงนี้
ไว้ตรงนี้เลยบอก
เดี๋ยวเอานี่ก่อนจะกินเลย
เออ
เอามาอะไรอีกมินน้อยอ่ะอันนี้เบาๆ
อันนี้ของป้าแตนอันนี้ของป้าแตน
ไป
เอออ่ะเดี๋ยว
เอาอยู่ไปเสิร์ฟที่เห็นมัน
ยังไม่หมดเด้อ
จ้า มินน้อยเบาๆ
ไปเอาถือดีๆไอเอาลูกมันหนักมันหนัก
เบาๆอะไรนะขนม
พี่โลหาไม่เห็น
หมดหรือยัง
หมดหรือยัง โอ้ยเดี๋ยวไปเอากระเป๋าเสื้อผ้าก่อน
น่าไปเป็นคนไปปีไปละ
ของแอนเนาะ
โอ้โห
อันนี้ของป้าแตน
วงนะเอาฝากพี่พลอย
อันนี้ก็ไปนู่นด้วยเด้อ
ก็ไปนู่นเลย
โอ้มีคนบัวหิมะบ่
หมดหรือยัง
ฮะ มีสิ
เดี๋ยวอันนี้ไปไว้ก่อนเนาะ
ไปทำงานไหม
อันนี้เกลือ1,000 ปี
โอ้นอนตรงไหน ฮะ โน รถล้ม
โอ้ซอยบ่นี่ซอยบ่
เป็นยังค่ะ
โอ้ได้ต้น200,000มาอย่างดีเลยต้น
ลงไงเมื่อวานลงไง
ลุงให้ขอผ้าหน่อยค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์เขาล้มยังไง
ผ้าเช็ดทำความสะอาดบ่
ก็ล้างเลยบอก
อ๋อเกลือ
ไม่จะ
เกลือคุณป้า
หมูนะหมูนะนี่
กลับเลขทางเดียวหรือเปล่า
หมูค่ะนี่ของส้มนี่หมูด้วย
มา
อะไรลูก
ของข้าหน่อยค่ะ
ฮะ
เออต้องกลับก่อนทางดิ
อะไร แอบดูแล้วเหรอ แอบดูแล้วเหรอ
นี่ใครเนี่ย
ของสูง อันนี้กระเป๋าแอน
เดี๋ยวเอามาให้ครับ
นี่ไง นี่ไงนี่ไงพาแอบดูของเราตัวนี้ โอ้ยอะไรเนี่ย
แค่ ที่ได้หรอบอก
ไหนไหนไหน มีอะไรบ้าง อะไรบ้างอะไรอีก อันนี้นะเบเอ็นเบนใช่ไหมแล้วกินได้เลยลูก อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะแม่มากิน เห็นไหมโดนัท
หมดหรือยังแอน
ยังค่ะ
อะไรไปเลย
มีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวดูดิดูดิ
บอก เออ
นี่นี่นี่ไม่ได้ให้ดู
กิน เรากินข้าวอิ่มเลยบอก มากกันจะกินได้เครื่องเลย
อันนี้ไม่ใช่
ลงมาช่วยแล้ว
นี่ไงนี่ไง
อยู่หันแล้วอยู่หันนั่นละ
มินมินมินหันมาดู
โอ้ขอน
ไม่นะ
โอ้เรามาเปิดกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาของแอนก่อน
นี่ของแอนหมดเลยไม่ต้องเอาไป
นี่ไงนี่ไงนี่ไง อันนี้ของใครเนาะ
เอาดูของนี้ก่อน
อันนี้ของใคร นี่ของพี่พลอย
ย่องคนนั้นเรามาฝากคนนี้เรามาฝาก
น้ำ
นี่แม่หมอยังค่อยน่ะ
ไก่หมู
อันนี้ของแอนนี่ของแอน
นี่
ของแอน
ของแอนไว้ตรงนี้เออใช่
สวยเลย
อันนี้ก็ของแอน อันนี้ เอออันนี้ของลุง
อันนี้เอาไว้นี่เลยบอก
ใช้ไว้นั่นแหละ
ขอบคุณค่ะก่อน
เนี่ยเดี๋ยวลูกคอยมา
เอ้ย
นี่ไว้
เป็นยังไงเล่าให้แม่ฟังระบอก ฝากเนี่ย
เดี๋ยวกระเป๋า
เล่าให้แม่ฟังระบอกสไลเดอร์นะ
มา
เนี่ยไปเก็บไว้ที่จะเป็น
ยกของ
นี่ไงนี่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 มาใส่
โอเค ลุงพันธุ์ไหนผ้าล่ะ
ถ้าอยู่ข้างหลังได้บอก เดี๋ยว
พอแล้วโอ้ยโอ้ยห่วงของเล่นมากกว่านะ
ตรงไหนน้ำอะไร
โอ้ยพี่มันใหญ่ของจะพ่น
ไหน
จะพ่นแล้วจะพ่นในข้อมือนี่
แป้ง
แตก
อ้าวมีสู้ของตะพ่นนี่จะตั้งเรื่องหามี
เอ้าเฮ้ยมันหล่นเมื่อกี้แล้วมันเสียหายเลย
หมดแล้วบอก
เออถ้าหมุนแบบนั้นมันจะดังแรงมาก
สองข้าง
ของแรงหมดเลยเนาะ
โอเค
ฮะ เออหาพวกปลาอันนี้น่ะ
ปัดตุ้มเปียกปัดตุ้มเปียก
ไหนไหน ไหนฟางอ่ะ
อะไรอ่ะ
เขากำลังจะว่าใครทำไมตัวเล็กจัง
เนี่ยเขาบอกว่าขนมที่กินได้
นี่
แต่ไม่มีเอาโดนัทให้เลย
นี่นะมาถึงแล้วอ้าวป้าดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวแป๊บหนึงเดี๋ยวดูก่อน
อันนี้
เดี๋ยวหาดูเลยใครของมันเอาลงมาแล้ว
ย่าสวัสดีค่ะ
จ้า อ้าวเป็นสาวชาวเหนือแต้แต้
ชาวเหนือ
สาวชาวเหนือแต้แต้เอากระถงกระพายมาแล้ว
โอเค
จ้า
อุ้ยเดี๋ยวลงแป๊บหนึง
ให้มีบุญนู้มีบุญตกใจไหม มีบุญตกใจไหมมีบุญ จ้า
อันนี้ของสะพาน
ที่
อันนี้เหรอ อ๋อเหรอมันแค่นี้เหรอของมันอ่ะ อันนี้ใช่ไหม
ของปานบ่
อืมเราซื้อมา
เขายังไม่ได้ตักเขาไปอาบน้ำ
โอ้นี่เขาก็มาใช่ไหม
ไปยังละมาอีกเหรอ
เนี่ยเขาจัดการเองของเขา
เออเขายังละมา
พันเซฟ
โผอันนั้นโผนางพัด เอ้ยโผนางพัดมันละมาแต่ประเทศนอกสมัยนั้นคืออะไรอยู่บ่
จ้ะ
โผก็เอาเก้ามันนะนะนี่นะโผใหญ่เลยนะ
ป้าเนี่ย
หามาแล้วแต่ปลาล่าทั้งหมด
มันเต็มอัดอัดอยู่ไหน
โอ้เขาแบบมีแต่คุณอยู่
อันนี้ครบอีก
มันใหญ่โคตรเนาะ
เออ
โอ้
ยังบาทก็มันละซื้อแล้วมันจะได้โห
บ้างสาวเหนือ สาวกะเหรี่ยง
พี่
ยังเหลือสุพัดละอันนี้นะ แม่พี่เมาอยู่บ่
เดี๋ยว ระทึก
เมาอยู่
ย่าระทึกขึ้น ดอย
เออเมาอยู่บ่
พริกพริกพริก ไอ้ปุ๊เมาแทนค่อย
ไอ้ปุ๊เมาแทนแม่พี่
ว่ายาแก้เม็ดไอ้ยาแก้แพ้2 เม็ด
บ่
ก็เลยรอด
จ้ะพอแล้ว
ผักละซ้ำไหม
นะอุ้ยยังสดอยู่เลยป้าดูเพราะว่ามันอากาศเย็นไงดูยังสดอยู่
โอ้พักไปเลย
โอ้อันนี้น่ะต้นกระดาษยา
เออ
นี่อาทิเขาเจ็บหัวแล้ววัน
เดี๋ยวจะน้อยส่ง
เฮ้ย
อันนี้ของลุงนี่ของอร่อยแซ่บผักแมวผักแมวลุง
แมว
จุ๊บกันจุ๊บกันจุ๊บกัน
ผักแมว
ผักแมว
โอ้ย
โอ้ยคักแล้วนะเฮ้ย
จ้าลูกไหน
ป้าแอนสิลูกแม่บอกเรียกแอนเฉยๆป้าแอน
เอ้ย
อะไรมากเลยเหรออันนี้
โอ้ย นี่มินน้อย
มะระหวานนะย่าค่อยละมัชิดา
เอ้ย เดี๋ยวป้าแอนไปล้างสตรอเบอรี่ก่อนนะเดี๋ยวค่อยเอาไปให้ที่ห้องนะ ต้องล้างก่อนลูกล้างใส่เกลือ ลูกใหญ่มากขนาด นี้ นี่ ว้าใหญ่ขนาดนี้เลย เออ นะ นี่นะคะมาถึงแล้ว โอ้ย รู้ไหมเดี๋ยวลุงมีของฝากมินน้อยด้วยอะไรก็ไม่รู้ ไปถามลุงดิ ไปถามลุงดิ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ลูกมันเป็นอย่างนี้ ระวังรถนะระวังรถลูกระวังรถ ไม่บอกว่าซื้ออะไรมาฝากมินน้อย <laughs>
เข้าแล้ว ฝากจากลุงด้วย
นี่ไงลุงมีของฝากมินน้อยด้วยนะ
ไหน
โอ้โหตามทวงถึงที่เลย
เขาทวงของฝากจากลุงนะ
ไม่มีของเราไม่มี
เออมี
ถ้าไม่ได้ไม่ยอมเลยนะ
ไม่มีถามป้าแตนนะไปไหนไม่รู้
ป้าแตนไว้ตรงไหนมาบอกป้าแตนแล้วมาหาป้าแตน
ไม่ใช่ของฝาก
มาบอกป้าแตนแล้วมาบอกป้าแตนแล้วป้าแตนไปแล้วป้าแตนไปแล้วป้าแตนไปบ้านแล้ว ป้าแตนไปบ้านแล้วลูก เฮ้ย
อ้าว
เอาแล้วงานนี้
เออห่วงของฝาก
ห่วงของฝากแล้วงานนี้
มาก็หาแต่ของฝากบานโอ้ยหนอ
เอ้ยเนาะ
แอนมาให้ลูก
อ่ะโอเคค่ะตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะปลอดภัยแล้วนะคะค่ะนะคะตอนนี้ก็มาถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยปลอดภัย นะเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ